สวัสดีครับ นี่นะครับตัว ไม้สักนะครับ มีแค่นี้นะครับ
มี8ตัวนะคะ ไม้สัก ราคา 2,500 นะคะ
1,000
ไม้สักราคา 2,500 บาทนะคะ รวมส่ง มีแค่8ตัวนะคะ เพราะว่าไม้หมดแล้วตอนนี้ต้องรอสั่งของนะคะ
นี่ก็สักดู
ไม้สักลำประดู่เหลือกี่ตัว
เหลือ2ตัว
นู่นอีกอะ
ไหน
ตัวริมอะ
ตัวนู้น นู่นตัวนึง เอาแค่ตรงนี้ก่อนเนี่ย นี่กระดูก
ไม้สักลางประดู่เป็นกำคอมีร่องนิ้ว1ตัวนะคะ แล้วก็ยิงด้วยสายขวา2ตัว 2ตัวก็คือจะเป็นเซฟข้าง1ตัว เซฟนก1ตัวนะคะ
ก็พูด ก็มีประดู่เนี่ย ประดู่ยังไม่ได้ขัด
แล้วก็จะมีประดู่2ตัวนะคะ ประดู่เราขายในราคา 3,000 เลยนะคะ มีแค่2ตัวนะคะ แล้วก็ไม้อะไรนะ 2ตัวนี้
ไม้อะไรเอ้า
เป็นไม้ตระกูลเนื้อแข็งไม้ตระกูลเดียวกับตระกูลประดู่นี่แหละค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันซื้อต่อจากเขามาอีกที
2ตัวนี้นะคะ ไม้ยูมิก้า
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกบูมิก้า ซื้อต่อช่าง มาอีกทีนึง
ก็จะเป็น 3,000 เหมือนกันนะคะ 4ตัวนี้ 3,000 นะคะ ก็คือจะรอของหน่อย ก็คือ ขัดแล้วก็ทำราง แต่คือไม้สักลำประดู่นี่คือส่งได้เลยนะคะ นี่นะคะ ไม้สักมีแค่8ตัวนะคะ
ชิงชันมี2ตัวติดศูนย์ตัวละ 4,500
แล้วก็มีชิงชัน2ตัวตัวละ 4,500 นะคะ ติดศูนย์นะคะ เซฟข้างนะคะ สนใจทักมาจองมาสอบถามได้นะคะ ไว้ไหนอีกดำนึง
อีกเก้าหนึ่งไม่มีแค่สัก จบ สูงมีแค่2ตัวนะ ถ้าใครเอาก็ทักมา
ศูนย์มีแค่2ตัวนะคะ เลยเนื้อไม้ สวยๆ
รางเป็นไม้เก่า
ขออภัยในความที่เราถ่ายรูปไปมานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก่งเรื่อง กล้องนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้มือถืออัปเดตคลิปตรงงาน ของเราปกตินะคะ เราทำแบบนี้มาตลอดเพราะว่าคือเราไม่ได้เก่งเรื่องกล้องนะคะ เป็น แค่แบบแม่บ้านคนหนึ่งนะคะ ก็คือ ที่ลูกค้ามาเม้น ว่าถ่ายรูปสายไปมา แต่คือเราก็พยายามให้ดูงานหลาย ๆ ตัวนะคะ คือเราก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าสินค้าเรามีพร้อมส่งนะคะ นี่ ไม้สักลังประดู่ยังอยู่3ตัวนะคะ ไม้สักลังประดู่2,800รวมส่งนะคะ มีเซฟข้าง1ตัวนะตำได้เลยนะ เซฟข้างก็คือจะทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งแล้วนะ เพราะว่าเซฟข้างใช้เวลาพอสมควร ไม้สักมี8ตัวนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลย เบอร์โทรนะคะ 095-938-9402 นะคะ ช่างเอกนครปฐมนะคะ เมมเบอร์ทักไลน์แล้วก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ของเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ก็คือโอนแล้วเราก็ส่ง และจะแจ้งเลขพัสดุตามไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ